กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน อี พี ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ พี่ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งติดตามใหม่ก็กราบขอบพระคุณที่กดเข้ามาดูกดเข้ามาถูกใจช่องบารมีพระเครื่องนะคะ พี่ถ้าสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะ พี่ก็วันนี้นะคะน้องมีมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์แล้วก็ เก้า รูปค่ะ พี่เก่าๆเดิมๆเป็นพระบ้านๆนะคะสำหรับใครที่สนใจพระองค์ไหนเป็นพิเศษสามารถยกหูโทรหาหนูได้เลยนะพี่นะ ทางร้านนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทาง ถ้าพี่มั่นใจที่จะรับน้องส่งให้ได้ค่ะ เพราะว่าเจ็บกับการเก็บเงินปลายทางมาเยอะมาก เพราะว่าน้องไม่มีการโอนจองก่อนนะคะ ก็คือถ้าพี่สะดวกเก็บเงินปลายทางน้องก็จะส่งให้ค่ะพี่ อันนี้ก็เรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ กระดานนี้นะคะ น้องเปิดอยู่ที่องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่หกนะคะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่หกเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ องค์ที่เจ็ดถึงองค์ที่เก้าเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ องค์ที่เจ็ดถึงองค์ที่เก้าเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ ก็เดี๋ยวน้องใส่ราคาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆไม่เข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดนะ สักครู่นะคะ นี่ป้ายราคาน้องไปไหนนะ น้องส่งของให้ทุกวันไม่เกินบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ แจ้งเลขพัสดุไม่เกินสี่โมงเย็นของทุกๆวันค่ะ ขนส่งนะคะจะเป็นขนส่งแฟลตสีเหลืองนะคะพี่ เพราะว่าน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางของแฟลตอยู่นะคะ ถ้าเป็นบริษัทอื่นก็จะไม่มีแต่ถ้าพี่ๆสะดวกขนส่งไหนสามารถแจ้งได้นะคะ แต่เก็บเงินปลายทางน้องส่งได้แค่ขนส่งของ ของแฟลตนะคะพี่ก็ไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ นี่เลย เป็นน้ำเต้านะคะพี่เลี่ยมอัดกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะพี่นะเนาะน้ำเต้านะคะพี่องค์นี้เก่าๆเดิมๆมีสายสิญจน์พันข้างในแล้วก็ตรงข้างบนนี้น่าจะเป็นเหมือนสีเหลืองๆเหมือนจะเป็นจีวรนะคะ พี่น้องไม่แน่ใจว่าน้ำเต้านี้ออกมาจากวัดไหนนะคะ แต่ว่าเรียมกรอบพร้อมห้อยคอเก่าๆกันน้ำแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆน้องเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ อี พี ที่สี่สิบสี่ค่ะ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่หกเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ นี่เลย น้องเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดถ้าคุย ถ้ารับหลายองค์ราคาเราคุยกันได้นะคะ พี่ก็ อันนี้มีสายสิญจน์แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นไม่แน่ใจว่าใช่ยันไหมนะคะ เพราะว่าเขาเลี่ยมกรอบกันน้ำตรงนี้น่าจะเป็นจีวรนะคะ ที่พันอยู่รอบๆด้านบนนะคะ พี่ เป็นน้ำเต้าค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ น้องแกะกรอบไม่ได้นะคะนี่ <laughs> พอเขาเรียมแบบนี้มาเลย ไม่แน่ใจว่าออกจากวัดไหนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ องค์ที่หนึ่ง อี พี ที่สี่สิบสี่ น้ำเต้าค่ะพี่ ไปกันต่อองค์ที่สองค่ะ นี่เลย เป็นสิงห์หรือเสือน้องไม่แน่ใจน่าจะเป็น อ๋อ เสือหรือสิงห์นะ แต่ว่าเขาแกะสลักเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เลย ให้ดูชัดๆแบบนี้เลย เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลขาวๆ <coughs> ตรงฐานค่ะ ตรงฐานเขาจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ มาแบบนี้เลยนะคะพี่ เก่าเก็บของคุณตาค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ เอามาแบ่งปันกันนะคะ เพราะว่าคุณตาสะสมมาเยอะมาก เยอะมากเลยพี่ ก็ถ้าสนใจนะ เป็นพระบ้านๆค่ะ พระบ้านแน่นอนนะคะ อี พี ที่สี่สิบสี่ องค์ที่สามค่ะพี่ เป็นพระปรกนะคะ แต่หนูไม่แน่ใจว่าวัดไหน อ่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ เป็นเนื้อ เนื้อดินเหรอคะ <laughs> ใช่ไหม กลัวไม่มั่นใจ กลัวต่อไปแล้วมันผิด แต่ลักษณะเขาก็คือน่าจะเป็นเนื้อดินนะพี่ เป็นพระปรกนะคะพี่ อุ้ย ขอโทษค่ะ ตรงฐานนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ อันนี้เป็นสีเหลืองๆ เนื้อเหลืองๆ เหลืองๆ น้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยพี่ ค่ะ อ่า นูนออกมาแบบนี้นะคะพี่ แต่ว่าตรงปรกด้านบนก็เป็นปรกโพ แต่ตรงนี้ก็จะนูนออกมาแบบนี้ อ่า ให้ดูใกล้ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่สี่ค่ะพี่ นี่เลย หลวงพ่อคล้าย วัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะพี่นะ อันนี้รุ่นหนึ่งเก่าๆเดิมๆอ่ะ ให้ดูตรงหูค่ะ อือหือ นี่เลยนะพี่นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นยันอย่างนี้นะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้รุ่นหนึ่งนะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ น้องบวกเพิ่มนะคะ พี่หกสิบบาทนะ บริการเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าเขาชาร์จค่าส่งหนูตามยอด ซี โอ ดี นะพี่นะ ยอด ซี โอ ดี ก็คือการเก็บเงินปลายทางนั่นแหละค่ะพี่ อ่า อันนี้เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆหน้าท่าน ใบหูทั้งสองข้าง อันนี้ด้านขวาของมือน้องนะคะ อันนี้ด้านซ้ายค่ะพี่ ด้านหูด้านซ้าย อันนี้หูด้านขวานะคะ ดวงตาแล้วก็จมูกปากชัดมากเลยนะคะพี่ คมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่า ให้ดูเลย พี่ๆดูกันได้เลยนะคะ ตรงหูอ่ะ ตรงหู ตรงนี้ตรงรุ่นหนึ่ง ตรงตัวอักษรนะคะ ตรง ตรงรุ่นนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่างเนี่ย สองจุดสอง อ๋อ ไม่เอก ไม่เอก ขอโทษค่ะ ขอโทษ อ่า ด้านหลังตรงยันนะคะ เป็นอย่างนี้นะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ไปกันต่อองค์ที่ห้าค่ะ พี่เป็นพระพิจิตรนะคะ เหลืองทองอลามแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ อันนี้ด้าน ด้านข้างขวานะคะ ด้านข้างขวาค่ะ ให้ดูใกล้ๆ รูปหน้า จมูก ปาก ตา หู ใบหู ด้านข้าง อ่า ด้านหลังค่ะ ด้านหลัง หลวงพ่อเงินนะคะ พระพิจิตร ถ้าสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ ด้านบนค่ะพี่ ตรงนี้ อ่ะ เป็นพิมพ์มาแบบนี้นะคะ ตรงฐานค่ะ เป็นรอยอุดแบบนี้นะพี่ <coughs> สีทองอารามสวยงามมากค่ะพี่ อ่า ชัดเจน ชัดแจ๋ว อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ นี่เลย เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ องค์ที่ห้า อี พี ที่สี่สิบสี่ค่ะ ไปกันต่อองค์ที่หกค่ะพี่ เป็นหลวงพ่อกรวยนะคะ นี่เลย อ่า จมูก ตา ปาก ท่านั่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าอาจีวรยาวแบบนี้ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวา ด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนจะมีอักขระอะไรตรงนี้นะพี่นะ เนี่ยอักขระตรงเนี้ย ตรงฐานค่ะ เป็นแบบนี้ นี่เลย องค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้นะพี่นะ คุยกับน้องได้นะคะ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ราคาแบ่งปันเลยค่ะ พี่ไม่เน้นราคาสร้างบ้านนะคะ ราคาเน้นแบ่งปันพี่ๆเอาไว้เก็บเช่าบูชากันเนาะ ไปกันต่อองค์ที่เจ็ดค่ะพี่ หลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะ นี่เลย หลวงพ่อกวย ชุตินทโล วัดโคสิตาราม อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ หลวงพ่อกลวยอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ มีตราปั๊มของวัดด้วยนะพี่นะ อันนี้น้องเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่เลี่ยมกรอบกันนะแบบนี้เลย ด้านหลังจะมีเหรียญเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ใครได้ไปรับรองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ พี่น้องแบ่งปันให้พี่ๆไปเช่าบูชากันไว้นะคะ เพราะส่วนตัวน้องแล้วก็มีมีเก็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจน้องแบ่งปันให้นะพี่นะ ท่านดังมากเลยตอนนี้นะคะ น้องเปิดให้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์นี้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ สวยๆมาก สวยๆอ่ะ สวยมาก เลี่ยมกรอบกันน้ำ ถ้าพี่ไม่ชอบกรอบสามารถไปแกะกรอบหรือถอดกรอบออกได้นะพี่นะ อ่า นี่ องค์นี้มีเหรียญหลวงพ่ออยู่ด้านหลังนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เก่าๆเก่าเก็บของคุณตาเลยนะพี่ อันนี้เป็นพระบ้านค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย สวยมากเลยนะพี่นะ คมๆแบบนี้เลยนะด้านหลัง ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ มีตาปั๊มของวัดนะพี่นะ อ่า ใครสนใจนะคะ อี พี ที่ สี่สิบสี่ องค์ที่เจ็ด เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ องค์ที่แปดค่ะพี่ หลวงพ่อเงินค่ะ อันนี้เก่าแบบเก่า อันนี้น้องถอดไม่ได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่น้องถอดไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ พี่สวยมาก อ่ะดูคราบเก่าๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ อยู่ในกรอบแบบนี้พร้อมห้อยคอเลยนะพี่นะ บูชายกห้อยคอได้เลยด้านหลังค่ะ ตรงฐานนะคะ พี่นี่น้องส่องให้ดูตรงฐานตรงนี้ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยน้องเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ ด้านหลังชัดๆคมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ อ่า ด้านหน้าค่ะ รอยยิ้ม จมูกดวงตาและใบหูนะพี่นะ แล้วก็คราบเก่าๆแบบนี้อยู่ใน คือเขาเลี่ยมกรอบกันน้ำเพื่อที่จะแบบมันสวยอะพี่ แล้วก็คงความงามของท่านไว้นะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ถ้าพี่ถูกใจนะคะ ทักมาหาน้องได้เลยนะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ ไปกันต่อเหรียญสุดท้ายของ อี พี นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ คำคูณได้ไปแล้ว คำคูณแน่นอนนะพี่นะ อ่า อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นยันแบบนี้เลยนะพี่นะ แล้วก็มีวันที่วันที่ เก้า สิงหาสองห้าหนึ่งสองนะพี่นะ พศหนึ่งสองนะคะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ตรงหูค่ะพี่ อุ้ยขอโทษค่ะ ได้ไปแล้วจะค้ำคูณนะคะ ใครรวยอยู่แล้วก็คูณเข้าไปอีกค่ะพี่ แบ่งปันให้ค่ะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ องค์ที่เจ็ดถึงองค์ที่เก้าน้องเปิดอยู่ที่เจ็ดพัน หนึ่งพัน บาทนะคะ ขอโทษค่ะ อี พี นี้ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ หน้าท่านชัดสวยมากเลย อ่า นี่เลยคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมสามารถทักมาได้เลยนะพี่นะอ่า วันนี้นะคะน้องมีให้เลือกชมเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจองค์ไหนนะคะ ถูกตาต้องใจองค์ไหนอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ